พายุบัวลอยขึ้นฝั่งแล้วนะคะ คาดว่าจะทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกหนักมาก ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ ยังคงเป็นช่วงที่ประเทศไทยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าต้องติดตามสถานการณ์ของพายุบัวลอยอย่างใกล้ชิด เช้าวันนี้พายุบัวลอยขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วค่ะ และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ ซึ่งยังคงทำให้มีฝนได้ในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะตามแนวขอบของเส้นทางพายุ คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ เลย และหนองบัวลำพู ส่วนภาคเหนือต้องเฝ้าระวังที่เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และเพชรบูรณ์ และในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ เมื่อพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคเหนือ ก็จะทำให้ตอนบนและด้านตะวันตกของภาคเหนือนั้นยังคงมีฝนตกหนักเช่นกัน สี่จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็คือที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และลำพูน ส่วนพื้นที่อื่นๆ อย่างภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพ และปริมณฑล ก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักได้ จากอิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุค่ะ